ไร้สาระ ไปกินไอ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาแนะนำนะคะสำหรับคนที่อยากจะเริ่มทำธุรกิจนะคะ ว่าจะต้องมีอะไรบ้างนะคะ ถ้าให้ตาแนะนำเลยนะคะก็คือจะบอกเสมอนะคะสำหรับผู้ประกอบการใหม่ๆนะคะ ที่มาขอคำแนะนำก็คือเราจะต้องมีทั้งหมดสามถึงด้วยกันค่ะ นั่นก็คือหนึ่งค่ะ ต้องตาถึง สองค่ะ ก็คือต้องใจถึงและ สามค่ะ ต้องมือถึงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามีทั้งหมดสามถึงเนี่ยเราทำธุรกิจสำเร็จแน่นอน ตาถึงคืออะไร คือถ้าเกิดคุณตาถึงคุณมองเห็นโอกาสของธุรกิจนะคะ นั่นเป็นสิ่งที่ดีค่ะ แต่ถ้าเกิดคุณใจไม่ถึงอ่ะ มันยังไม่พร้อมที่จะกล้าเสี่ยง ไม่พร้อมที่จะลงมือทำอะค่ะ แน่นอนว่าคุณก็จะได้แค่ดูความสำเร็จของคนอื่นเขาต่อไปเนาะ แต่ถ้าเกิดคุณตาก็ถึงใจก็ถึงนะคะ แต่ว่ามือไม่ถึงอ่ะ นั่นมันหมายความว่าคุณอ่ะ โอเคแหละ มองเห็นโอกาสละ อยากจะทำ แต่มันไม่ลงมือทำอ่ะ คุณก็ได้ดีแต่พูดเนาะ แต่ไม่ลงมือทำสักที โอกาสของความสำเร็จมันก็ไกลออกไป ถูกต้องไหมคะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณลงมือทำนะ คือคุณมีทั้งหนึ่งคือตาถึงนะคะ แล้วก็สองใจถึงนะคะ แล้วก็สามคือมือถึง รับรองได้ว่าหนึ่งคุณเห็นโอกาสแล้ว ใจคุณก็พร้อมจะทำแล้ว แล้วที่สำคัญคุณลงมือทำด้วยเนี่ย โอกาสความสำเร็จมันก็จะเข้าใกล้คุณเข้ามาทุกทีทุกที มีอยู่คำหนึ่งค่ะ ที่อยากจะบอกก็คือว่า ต่อให้เราลงมือทำเนี่ย แล้วมันเกิดความผิดพลาด แต่ว่าตราบใดที่คุณไม่ล้มเลิก คุณไม่มีวันล้มเหลวแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นฝากไว้นะคะ สามอย่างด้วยกัน นั่นก็คือ หนึ่ง ตาถึง สอง ใจถึง แล้วก็สาม มือถึงค่ะ